ท่านผู้ชมครับยังอยู่กับคุยกันทันข่าวนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดย จี เอส เอ็ม Advanced นะครับและแน่นอนครับกำลังจะมีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่กำลังจะบ่งบอกอะไรกับสังคมหรือเปล่าไม่รู้แต่เท่าที่มาดามดูเนื้อเรื่องบางตอนนั้นได้ว่าคนเราควรจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ คงจะได้นักแสดงเรียกว่าเป็นขวัญใจของคนคือคุณตุ้ยเกียรติกมลล่าทาและคุณกระแตสุภักษรนะครับวันนี้มาอยู่กับเราแล้วสองท่านเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ภาพยนตร์เรื่อง
กอดครับพี่
กอดค่ะ
มันหมายความว่าอะไรภาพยนตร์เรื่องกอด
ก็ไม่ได้กอดกันทั้งเรื่องนะฮะแต่เหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นคำแทนในการเอ่อโอบกอดและดูแลบางสิ่งบางอย่างที่ควรจะดูแลก่อนที่มันจะไม่มีมาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง
ควรจะดูแลบางสิ่งบางอย่างที่มันมีก่อนที่มันจะไม่มีมันแล้ว
อือฮึ ใช่ครับ
คุณกำลังจะบอกว่าในตัวเรื่องเดี๋ยวขอถามตุ้ยก่อนหนูเป็นผู้หญิงเดี๋ยวพี่ค่อยถาม
โอ้ย
วันนี้แฟนคลับเยอะมากนะฮะ
ว่าแล้ว
เอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆคุณบอกพอใจในสิ่งตัวเองมีคือจุดเด่น
ฮะ
character ของพระเอกเรื่องนี้เป็นยังไง
เอ่อจริงๆแล้วพี่คงเดชเขาวางวางตัวเนื้อเรื่องมาคือจริงๆแล้วมันก็ตัวผมเลยแหละเพียงแต่ผมไม่มีสามแขนแค่นั้นเอง
อืม หมายถึงในตัวเนี่ยมีสามแขน
อือฮึ ใช่ครับมีแขนซ้ายสองข้าง
มีแขนซ้ายสองข้าง
ครับมันมันเกิดจากการที่พี่คงเดชเขาไปส่องกระจกครับแล้วเขาก็เอ่อ
เขาตกใจตัวเองหรือยังไงบ้างฮะ
ไม่ใช่ฮะมันมีบางส่วนบางจุดที่เขาไม่ชอบในร่างกายเขาหรือที่เรียกว่าส่วนเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเท้ากาฮะหรือว่าจะเป็นดั้งหักหรืออะไรสักอย่างหน้าท้องอะไรเงี้ยซึ่งแบบพอเขาดูปุ๊บ
หรือ อืม อืม
เขาเลยเกิดไอเดียขึ้นมาครับแล้วเขาก็เลยต้องการที่ให้มันดูชัดเจนมากขึ้นก็เลยซัดแขนขึ้นมาหนึ่งข้างเลยครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วคือมาจากผู้กำกับนี้ใช่ไหมว่าเราเวลาเราส่องตัวเองไอ้นี่เราก่อไม่ดีไอ้นั่นเราก่อไม่ดีเราไม่มี
ซึ่งแบบ
ทุกคนมันจะต้องมี
อือฮึใช่ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคนบางคนคนทั่วไปที่เขามามองเราอะแต่เราอะมองแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อ่า มันไม่ดี
ใช่
เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ของเราสำหรับเรา
ใช่ครับ
คุณเลยมาเล่นเรื่องนี้โดยมีสามแขน
ครับผมถูกต้องฮะ
มันก็คือเหมือนอวัยวะที่เกินออกมาน่ะ
ใช่ครับแต่เขาไม่ได้ present แค่ว่ามันมันทำอะไรไม่ได้เลยนะไม่ใช่ว่ามันห้อยอยู่ตรงเตงแค่นั้นนะครับพี่
อืม อืม
แต่คือมันสามารถทำอะไรได้จริงพี่ ทำอะไรได้ไวกว่าคนปกติ
ห้อยตรงเตงนะคะ
เอ้า จะเอ้าก็แขนมันมัน
เข้าใจเข้าใจอ่า เวลาที่แขนไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันจะก็
คือมันจะมีการถ่ายทำ
เออ
ในในเอ่อในรูปแบบของการถ่ายทำคือมันจะมีแขน
ห้อย
mock up พี่ซึ่งมันจะห้อยตรงเตงอยู่เฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าแขนที่ใช้งานได้จริงคือจะใช้
เออ เออ
hand talent ครับนะฮะซึ่งจะมีคนมาอยู่ข้างหลังผมซึ่ง
อ๋อ ครับ ก็คือมันจะต้องมีเทคนิคการถ่ายทำของเขา
อือฮึ ครับ
ใช่
แต่เราจะมาดูว่าในในภาพยนตร์เนี่ยมันจะเนียนสักขนาดไหน
มุมกล้อง อือฮึ
กระแตจ้าสำหรับกระแตเรารับบท
ถามหนูแล้วใช่ไหมคะ
หนูดีใจไหมคะ วันนี้แฟนกลับเยอะมากสำหรับหนูนะครับบทภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงจ้าสำหรับหนูได้รับบทไง
จริงๆแล้ว เป็นตัวกระแตนะคะ เมื่อเมื่อตอนที่กระแตอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ย เวลาที่ คิดอะไรก็จะพูดออกมาเลยอะไรเงี้ยคือค่อนข้างที่จะเป็นแบบเด็กบ้านบ้านๆหรือบ้านนอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ เป็นเด็กบ้านๆเรียกว่ามาจากแบบว่าบ้านๆแล้วก็มาเจอ
บ้านๆมาเจอเขาก็คือเป็นคน เหนือด้วยกัน แล้วก็เหมือนเราเดินทางร่วมกันมากรุงเทพค่ะ
ใช่ครับ
จนมาจนมาถึงกรุงเทพ
นะฮะ
ผมเป็นคนลำปางเขาคนเชียงราย
ใช่ค่ะ
อืม
อือฮึ
ถามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้วันนี้ภาพยนตร์ออกมากระแตเล่นหลายเรื่องแล้วตัวเรื่องแรก
ค่ะ
ครับผม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ถามกระแตก่อนแล้วว่าในฐานะที่กระแตเป็นนักแสดงมาหลายเรื่องแล้วเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความแตกต่างจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่หนูเคยเล่น มายังไงบ้าง
มันค่อนข้างจะเป็นออกแนวคลาสสิกมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
คลาสสิกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ หนัง เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันมีมันมีที่มาพี่
ครับ
อ่าฮะมัน
คำว่าคลาสสิก
มันไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ามันเป็นหนังทั่วไปอะไรอย่าง
อืม
ใช
เงี้ยฮะนะฮะ
่
มันมีที่มาแล้วก็ที่ไปในภาพยนตร์
ใช่ครับ
ใช่
เรื่องนี้
ใช่ครับ
คือมันจะมีบทสรุปของมันมันจะมีความน่ารักของมันคือไม่ทำได้มีโอกาสดูตัวอย่างไปบ้างนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารู้สึก อี เอฟ เอ็ม ของเราจะมีรอบ
อือฮึ
รอบ Starama เราจะได้ดูกัน
วันนั้นพี่คงไปนะฮะ
ฮะถ้าตุ้ยเชิญพี่เข้าไปอ่ะน้อง
ผมขอเชิญเลยดีกว่าครับผมพี่เดี๋ยวหาตั๋วให้ด้วยแล้วกันนะฮะ
นะฮะ พี่ขอดูคิวก่อน เอาละกระแตฮะสำหรับความยากง่ายในการมารับบทครั้งนี้ในภาพยนตร์เรื่องกอดเป็นไงจ๊ะ
คือตอนแรกที่ไปเรียน acting กันนะคะคือครูแอลคุณครู
อือฮึ
ครับ
สอนเขาเขาเขาก็บอกว่า เรายังมียังมีความเป็นสาวกรุงเทพ
อืม
สาวเมืองกรุงอยู่อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะจะต้องปรับตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าคุณจะมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนึงเนี่ยคุณต้องไปเรียน
เวลา
acting ก่อนมันไม่ใช่แบบบทจะมาเล่นได้เลยคุณเป็นนักแสดงก็ยังต้องไปเรียนอยู่
ถูกตอนแรก ใช่ตอนแรกก็แต่งตัวแบบ สาวกรุงอะค่ะ
อืม
จี๊ดจี๊ดเลย
เข้าไปเขา ครูแอลก็บอกว่าถ้าเกิดมาครั้งหน้าขอเป็นแบบบ้านๆนะ เราก็เลยแต่งตัวบ้านๆมาแบบว่าใส่เสื้อยืดไม่ใช่
เสื้อคอกระเช้าผ้าถุง
ใส่เสื้อยืดมาอะไรเงี้ยใส่เสื้อยืดกางเกงแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนอยู่บ้านมาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ายังไม่ใช่เขาก็เลยจับกระต่ายใส่ผ้าถุง
คือหมายถึงว่าการที่คุณจะไปรับบทในภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องกอดเนี่ยของ จี ที เอช เนี่ย
ค่ะ
คุณจะต้องเปลี่ยน character ของคุณที่เป็นดาราวันนี้
ค่ะ
กลับไปเป็นชาวบ้านให้ได้เป็นเพื่อจะถึงบทตรงนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึ